สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ พี่น้องเด้อพามาหาเห็ดนะคะเนาะ เห็ดหยังน้อนี่เนาะกินได้บ่เนาะ กินได้อยู่เหรอ
ไม่รู้
กินได้บ่เฮ้อ แต่มันมีแมลงนะ
มีแมลงตอม
มันมีแมลงนะ ถ้ามันมีแมลงมันน่าจะไม่เบื่อนะดูทรงแล้วแต่เราก็ไม่กล้ากินหรอกเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเขาให้ Google ถามให้
ตัวเองจะใช้ Google ถาม ชี้ว่ากินเห็ดอะไร Google มั่วเหรอตัวเอง
ก็เราไม่ได้กินอยู่แล้วเราถามเฉย
ดูสิ เห็ดหยังเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอะไร เมื่อไหร่จะได้เนี่ย
ใช้แอปเลยวะ
ไม่ต้องใช้แอปเลยใช้ Google อ่ะมันจะมีถ่ายรูปอ่ะ
ก็นั่นแหละ
มันจะมีมุมตรงถ่ายรูปเลยอ่ะ แต่ตัวเองไม่มีมั้งไม่ใช่ Apple หรือเปล่า
ไม่ใช่เขาเคยมีอยู่ นี่มันต้อง Google Chrome ป่ะ
โอ้ย ไม่ดูหรอกตัวเอง
เดี๋ยว แท็บใหม่ นี่ไง ต้องเป็น Google Chrome
เห็ดอะไรตัวเอง
510 บาท ก้อนเชื้อเห็ด เยื่อไผ่เห็ดเยื่อไผ่เห็ดฟาง นี่ไง
ขึ้นอยู่ตามไผ่ เหมือนไหมตัวเองว่า
เฮ้ย
อุ้ย
มันก็จะขึ้น ปึ๊ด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 
เหมือนจะกินได้นะ เนอะ
ไม่รู้ต้องถามพ่อ
แต่เห็นมันมีแมลงน่าจะกินได้นะ อุ้ยอันนั้นไม่ใช่ละ มันดอกเล็กคนละอย่างหรือเปล่า
ปึ๊ดปึ๊ด
อันนี้คือถาม Google ที่บ้านใช่ไหมเนี่ย ถามพ่อใช่ไหมเนี่ย
นี่
มันไม่เหมือนน่ะ
ไม่เหมือน
เมื่อกี้ยังเหมือนกว่าอีก เหมือน ไม่เหมือน
เนี่ย นี่นะ นี่เหมือน นี่
เห็ดอะไร เข้าชม
หน้าฝนระวังเห็ดพิษว่าฉัน
ฮะ โอ้ย
เห็ดพิษหรือเปล่าไม่รู้
ไปเถอะ
<laughs>
เสียเวลาอยู่กับเห็ดอยู่ประมาณ 5 นาที 3 นาที ไปพ่อแม่พี่น้องเข้าสิพาไปยังค่ะตอนนี้
ไปหาปลา
หาปลานะคะ
หาปลาโดยที่เขาไม่เปียกน้ำด้วย ไม่ต้องลงน้ำ เขามีเทคนิค อยากรู้ไหมว่าเทคนิคในการหาปลาไม่เปียกน้ำเขาคือยังไง
ตามพ่อลุงไปนะคะเนาะพ่อลุงสิหาปลาบ่พ่อลุง
ตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้งอ่ะ
ยกสะดุ้ง
ยักสะดุ้งบ่ะ
สะดุ้งไง
พ่อลุงหัวฟู
นี่ไงมันอยู่ในน้ำ
โอ้
แล้วก็จะมายก
อันนี้คือแบบอิหยังเนาะนี่ ยกไว้แล้วบ่นี่
ยกไว้แล้ว เพราะว่ามัน เดี๋ยวมันยกแล้วมันเจอละ สี่ตัวก็พอ เอาไปออบ
สี่ตัวนี้กะสี่ตัวนี้อิ่ม อิ่มมื้อหนึ่งบัดนี้เนาะ
ก็เอาไปอ่อมก็กินได้มื้อหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดการบ่อิ่มป่นตัวเบิดมื้อ
ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องได้อยู่สี่โต
หมกหม้อนะ ใส่ผัก
หอมหอม <laughs> สไตล์พ่อเขาพูดก็จะเป็นหอมหอม
เด้
เฮ็ดจังใดล่ะที่นี่
ก็อยู่ฝั่งนี้ ตักฝั่งนี้
เสียวไม่กล้าไปกลัวโทรศัพท์หล่นน้ำ ตกน้ำนี่สงสัยไม่มีใครเอาให้อะ
โอ้หาไม่เจอพุ่นแล้วมันจมขี้ดินเลย
ไปตกที่ทะเลบัวแดงยังงมเจอเด้ ชาวประมงเขาคล่อง
นั่นเห็นไหมหาปลาโดยไม่ต้องเปียกน้ำ
โอ้อ๋อได้มาแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้องป้องปาย
ฟืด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 เดี๋ยวเอาไปปลาอะไร
ปลาขาว
เดี๋ยวเราจะพาไปหาอีก
เอาตรงโน้นใช่ไหมแล้วต้องเอาลงไหมนี่หรือว่ามันขึ้นอยู่ละเมื่อก่อนมันลงเหรอ
ก็ตัวเองก็เข้ามาเนี่ยมันต้องเอาลงสิมันถึงจะมีปลา
ไม่ก็นึกว่าเมื่อเช้าเมื่อคืนพ่อบอกว่าพ่อเอา
เอาขึ้นไงพ่อมาเอาลงไว้ไง
เอาลงตอนเช้าน่ะเหรออ๋อจังสิเราจะหาปลากินง่ายๆนะคะเนาะ
ปึ๊บนี่เวลาเราเอาลงก็ปึ๊บเรามีระบบลอก
<laughs> ตอนสมัยเด็กๆ เรียนฟิสิกส์รอกนี่ก็นึกภาพไม่ออก ที่นึกภาพไม่ออกนี่จริง ๆ แล้วอ่ะเราต้องมาให้การสอนฟิสิกส์เขาว่านะ มันต้องมาเห็นแบบลักษณะแบบนี้ก่อนอ่ะถึงจะเข้าใจอ่ะ อันนี้ให้จินตนาการลอกเป็นจังไดวะ
ไม่มีการ
งง
เราสะดุ้งนี่ตัวเองเขาจะบอกให้
อืม ฮะ
มันเป็นหลักกลศาสตร์ด้วยมีการมีจุด support เป็นการ take moment ด้วยนะ
เหรอ เออไอโมเมนตัมอะไรเนี่ยจริงๆอ่ะอยากให้มาเห็นประสบการณ์จริงนะถึงจะแบบ
ไอ้นี่เขาไม่ได้เรียกโมเมนตัมเขาเรียก
เอ้ยไม่ใช่
โมเมนต์
ก็ไม่รู้ล่ะ
ก็คือ balance การใช้แรงน้อยยกของ
แล้วก็ตอนนึงแล้วบอกว่า
มันต้องมีคือโมเมนต์เนี่ยคำว่าโมเมนต์ก็คือ แรงคูณด้วยระยะทาง ระยะทางก็คือ ระยะที่จากที่เรา กดแรงไปถึงจุดหมุน นี่อย่างเงี้ย จุดหมุนระยะจากจุดเนี่ย จุดหมุนอยู่ตรงนั้น
อืม
ระยะตรงนี้ต้องไกลกว่าตรงนู้น
อืม
มันถึงจะมีกำลังในการดึงมา เสร็จแล้ว แต่พอเราดึงปุ๊บ มันก็ยังใช้แรงเยอะ เราก็ใช้รอกทด เพราะว่าถ้าเกิดรอกหนึ่งตัวก็ลดลงได้50%สมมติว่าตรงนั้นหนัก300โล
อืม
ตรงนี้เราใช้แรง100โลกด สมมติว่าไอ้ตัวนั้น300โลห่างเมตรหนึ่งอันนี้เราเอาแรง100โลกดห่าง3เมตร
อืม อืม
มันก็จะ balance กันละ แสดงว่าเรากด101โลมันก็ลง เสร็จแล้ว
อืม
ไอ้100โลมันก็ยังเยอะอยู่ เราก็ใช้รอกทดให้มันเหลือ 50
อืม อืม เรียนฟิสิกส์ละหนึ่งค่ะทุกคน ไม่เอาพูดถึงว่าถ้าเกิดสมัยเป็นเด็กอ่ะ น่าจะมีการศึกษาโดย
นี่ ไงเขาจะออกแรงตัวเองเห็นไหม
ประสบการณ์แบบนี้ก่อนมันจะเห็นภาพจริงไง
ไหน
อันนี้นึกจินตนาการไม่ออกด้วย
นี่เห็นไหมการ
ลาน้ำไหลไหลเร็วกว่าโน่นนี่นั่นเนี่ย
อธิบาย หลักโมเมนต์
อธิบายไอ้เนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย
เห็นไหมใช้แรงไม่เยอะ แต่ยกของหนักได้ ได้ไหมป่า
อุ๊ย อุ๊ย ได้ด้วย
ได้ตัวหนึ่งเหรอ
สองตัว สองตัว เซ็งเอาอะไรมาตัก เว้ย มีงูด้วยเหรอ งู งูหรือปลาไหล
ว่าย
มันคืออะไรอ่ะ
งู
งูเหรอ
งูป่า
อุ๊ย งูตายแล้ว ใช่ไหมตัวเอง
ตายยัง นู่นปลา อันนี้ปลาเสียมมัน นี่ปลา
ไม่ใช่ปลาขาว
ขาวเหรอ
ปลาเสียมมันเป็นปลาเนื้ออ่อน
เอาปลาขาวเนื้ออ่อนไป
ไม่มีก้างนี่แหละ
เอาปลาเนื้ออ่อนมันไม่มีก้างอ่ะ
มีเหมือนกัน
เอ้ามันคือปลาเขา
แต่ปลาเนื้ออ่อนมันไม่ค่อยมีก้างในลำตัวไง แต่ปลาขาวมันชอบมีก้างในลำตัวไง
อ๋อ
ตัวเองเอาให้ได้ ตัวเองตักงูออกมาสิ
เดี๋ยว จะให้เขาตักพร้อมกันไม่ได้หรอกนะ
ขยันขันแข็งหน่อย มีงูเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวังหนึ่งนะคะที่เอาไว้ยกสะดุ้งเนาะที่บ้านเรานะคะ อันนี้น่าจะเป็นงูนะคะ เราจะเอางูออกมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนั้นมันติดอยู่ปลาตัวนั้นมันติด
ปลาอีกตัวหนึ่งมันจะหลุดหรือเปล่านะ มันติดแล้วมันจะออกได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
มันตัวมันอาจจะหลุดได้เนี่ย
งูเนี่ยมันจะออกไหมเนี่ย มันติดตะข่ายหรือเปล่า
ไม่ใช่มันติดตะข่ายเหรอ
เขาว่ามันงูมันติดตะข่าย
ยังไม่ตาย
เอ้า ยังไม่ตายด้วย
เดี๋ยวถ้าเกิดเอาลงมันน่าจะออกได้นะ คือถ้าเกิดเราอยู่อย่างนี้มันอาจจะไม่ออก เพราะมันก็จะงู
มันติดตะข่ายแล้วตัวเองมันไปไหนไม่ได้แล้ว
ไม่มันเวลามันลงน้ำมันก็จะเลื้อย งับออก
เดี๋ยว ตัวเองเอาขึ้นเลย ไม่โดนหัวเขาแน่นอน ว้าว อ้าว ลงไปแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามา เอาปลานะคะ
ยังมีอีกที่หนึ่งนะ
เอ้า มีอีกเหรอ
เขารู้สึกว่ามันมีอีกนะเพราะทำมือสามที่
ไปเบิ้งก้อนสั่นจะฝากปิดคลิปนะคะเนาะ เนี่ยตรงนี้มันจะมีเชื้อเห็ด เห็ดโคนด้วยตัวเอง มันมีเชื้อเห็ดอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าอยู่ใต้ต้นยูคา
ตรงนี้นะ นี่ไงสะดุ้งน้อย
สะดุ้งน้อย
มีไม้ปักมีทุกที่
อะไร
อุ้ย ไม่ใช่พ่อลืมมาเอาบ่
อะไร ตายเหรอ
มันมีตายนะเนี่ยอุ้ย
เอามาเลยตัวเอง เอาไปฝากบ้าน
พ่อจะเอาสงสัยพ่อจะเอาไว้ไปฝากแน่เลยเนี่ยแต่มันตายนะเนี่ย
นั่นแหละ เออ เอามาเลย เอามาเลย
มันตาย มันตาย
มันตายต้องทำไงอ่ะ ถึงจะไม่เน่า
มันน่าจะมีบางตัวที่มันแต่น่าจะพ่อน่าจะแบบเอาไว้
อุ้ย อันนี้สะดุ้งหน่อยเป็นตาสร้างแถวอุ้ยยุง
ได้คือได้หลายกว่าหมูที่พ่อตัวอย่างเดียว อุ้ยทำไมมันเยอะจังตรงนี้
อุ้ยตัวเอง ถ้าเขายกนี้มันจะไปหรือยังปลาน่ะ ไปแล้วแหละ
ไปแน่เลย หยุด
ตัวเองอย่าเพิ่งเอา ตัวเองมายกก่อน
มีบางตัวที่ตาย ตัวเองมาเย้ามันทีหลังละ ปัดโท
สะดุ้งนี่คือขั้นง่ามแถวอ่ะ โอ้ ว้าว ไม่มีสักตัวเลยค่ะทุกคน
เราอาจจะกวนมันแล้วไงเมื่อกี้ ขยับมันเลย
โอเค
ถามพ่อดิ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ถามพ่อสิ
เอาไปเลย ไม่เป็นไร มันตายแล้วไง
ต้องเอาใส่นี่ป่ะ
เอาใส่นี่แหละ
มีบางตัวที่มันตาย
จะได้เลือก
มันอาจจะอยู่เยอะแล้วมันแออัด
อุ้ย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 ไปละค่ะพี่น้อง
วาย
ไปละค่ะ
ดวงบ่ถึง ขาด ต้องเอาขึ้นไปตักครับ
เอาตรงนี้ให้มันเสร็จๆหลดได้บ่
กลัวมันหล่นไง
ตัวเองก็อย่าทำให้มันหล่นสิ สรุปหยิบทีละตัวได้พี่น้อง เทบ่ได้บ่
เทกลัวมันลงเหมือนเดิมไง มีบางตัวที่ตาย มีปลาตะเพียนด้วย ปากมันใหญ่
ไหน ไหนปลาตะเพียน
นี่
อ๋ออุ้ยตัวปลาตะเพียนตัวใหญ่
ตะเพียน สงสัยพ่อแบบ เอาไว้นี่มันจะได้ไม่ตายไง
อืม
คือแล้วก็เวลาจะกินก็มาเอา
น่าจะอย่างนั้นแหละ
สงสัยพ่ อหมก หม้อจำต้องถ้าหมกหัวต้องจำเอา
เป็นยัง
กลางมันเยอะไง
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย <laughs> อุ้ย
มันเริ่มสู้เรานะ
อุ้ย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 
บางตัวก็เดทแล้ว ตัวที่ได้ก่อนๆน่าจะเดท พ่อเอามาตักปลาหมอ ไปปลดปลาหมอตัวใหญ่ก็เริ่มเลย
อ้าวเหรอ
อยู่ในบ่อไง
เหรอ
อยู่ในกระชังที่พ่อเลี้ยงไว้
อ้าวเหรอ
ตักขึ้นมาได้เยอะอยู่เอาไป2 ตัว
เหรอ
เอาไปแค่ป่น
เลี้ยงอยู่ในกระชังอยู่แล้วเหรอ
ป่นปลา ป่นปลาหมอนี่มันตายแล้วต้องเอาไปแยก
ปลาหมอนี่แซ่บมันบ่
แสบป่นแสบมันขนาด
กี่โมงแล้วเนี่ย จะ8 โมง
สโลไลท์ไปไหมเนาะ
<laughs> อุ้ยปลามันบอนแถวนี้เหรอนี่สงสัยมันอยู่แถวนี้เหรอนี่ มันไม่ออกไปไหนหรอก โอ้ พอได้กินหลายมื้ออยู่พ่อแม่พี่น้อง ไป เฮา
ไม่ บ่ได้ คันเอาตรงๆ ก็บ่ได้ซื้อกับเขาวเด้
แม่นบ่
ผักหญ้าก็เก็บ ว่าแมงลัก ผักอีตู่ พริก ตะไคร้ จบ
ไป
หมกหม้อ
โอเค ตามไป ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละ
หากินเก่งเลย
จริง
หากินเก่งบ่
ปาด
ว้า
โอเค ไปเถอะ ไปเถอะ เดี๋ยวมันจะหล่น ไปแล้วเด้อค่ะ